สวัสดีครับ Unseen Thailand คลิปนี้อยู่กับผมก้องนายชลชาสน์ อ้องสุพานิชเป็น TO BE NUMBER ONE IDOL รุ่นที่สิบจากจังหวัดอุดรธานีครับและในวันนี้นะครับผมมีประเพณีสุด unseen นะครับที่มีแค่จังหวัดผมเท่านั้นนะครับที่มีมานำเสนอให้ทุกคนได้รู้กันครับนั่นก็คือประเพณีงานนมัสการพระพุทธบาทบัวบกนะครับของจังหวัดอุดรธานีนะครับรับรองว่าไม่ธรรมดาอย่างแน่นอนถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยครับ ครับสำหรับพระพุทธบาทบัวบกนะครับเป็นรอยพระพุทธบาทนะครับที่ประดิษฐานนะครับอยู่ที่วัดพระบาทบัวบกนะครับครับสำหรับวันนี้นะครับตั้งอยู่ที่ไหล่เขาของภูพระบาทนะครับอยู่บ้านติ้วนะครับตำบลเมืองพานครับอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีครับและที่สำคัญนะครับสถานที่นี้นะครับเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับที่มีความเชื่อทางด้านศาสนานะครับมาตั้งแต่สมัยก่อนประวัติศาสตร์ครับตั้งแต่ทวารวดีเขมรและก็ล้านช้างครับทีนี้เรามาดูภายในวัดกันบ้างนะครับว่ามีสถานที่นะครับที่เป็นของโบราณหรือว่าศาสนสถานอะไรบ้างครับหนึ่งนะครับก็จะมีพระธาตุเจดีย์ของวัดพระพุทธบาทบัวบกนะครับสองนะครับก็จะมีภายในเรือนนะครับก็จะมีเกี่ยวกับรูปปั้นของพระนะครับกำลังนั่งสมาธิปางครับแล้วก็มีสาวกอื่นๆนะครับอีกมากมายเลยครับและสามนะครับก็จะมีถ้ำพญานาคครับ สี่นะครับก็จะมีเพิงหินของพระพุทธรูปปรางไสยศาสตร์นะครับห้านะครับก็จะมีพระธาตุเจดีย์นะครับของเจ้าอาวาสนะครับที่มีอัฐิของวัวควายแล้วก็ของเจ้าอาวาสอยู่ด้วยครับ หกนะครับก็จะมีมณฑลประดิษฐานนะครับของพระพุทธรูปปางนาคปรกนะครับ และเจ็ดนะครับก็จะมีถ้ำของท่านพ่อฤาษีสุริยจันทรานะครับแปดนะครับก็จะมีพระพุทธรูปปางเปิดโลกครับ และเก้านะครับก็มีปราสาทของวังมิลินทนาคนะครับครับก็สำหรับวันที่จัดงานนมัสการพระพุทธบาทบัวบกนะครับก็จะจัดวันขึ้น สิบเอ็ดถึงสิบห้า ค่ำเดือนสี่ครับและในงานนะครับก็จะมีการเตรียมเครื่องบวงสรวงนะครับไว้บูชาพระพุทธบาทและเหล่าเทวดาทั้งหลายครับครับสำหรับของเครื่องเซ่นนะครับก็จะมีหนึ่งข้าวดำ สองข้าวแดง สามข้าวพันก้อน สี่ข้าวเจ็ดสี ห้าเมี่ยง หกหมากพลู เจ็ดไข่ต้ม แปดผลไม้เก้าอย่างแล้วแต่ความเหมาะสมนะครับว่าจะเอาอะไรบ้าง เก้าพานบายศรีและสิบข้าวตอกดอกไม้ครับ ครับก็ในงานเหล่านี้นะครับก็จะมีการจัดงานห้าวันห้าคืนเลยทีเดียวครับแล้วก็จะมีการให้ประชาชนนะครับไปทำบุญครับเช่นการบวชชีพราหมณ์บวชพระ สุดท้ายนี้นะครับผมอยากขอเชิญชวนทุกคนเลยนะครับว่าถ้าใครได้มีโอกาสนะครับอยากให้มาเที่ยวชมวัฒนธรรมประเพณีที่สวยงามของบ้านผมเหลือเกินครับเพราะว่านอกจากประเพณีนี้แล้วนะครับยังมีประเพณีอื่นๆนะครับที่น่าสนใจและสวยงามมากเลยครับถ้ามีโอกาสไว้มากันนะครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ